ผู้จำหน่าย จี พี ยู NVIDIA เตรียมขึ้นราคาการ์ดจอ RTX ห้าสิบ Series อาจจะพุ่งทะลุแสนห้าจากการที่ NVIDIA ปรับลดกำลังการผลิตการ์ดจอ GeForce RTX ห้าสิบ Series ลง และอาจจะเตรียมกลับมาผลิต GeForce RTX สามสิบ Series ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวสลดสำหรับวงการเกมและกราฟิกนะครับ ที่หลังจากปีใหม่ได้ไม่นาน ข่าวขึ้นราคาการ์ดจอก็มาแล้ว ซึ่งปัญหาก็สืบเนื่องมาจากแรมขาดตลาดนะครับ รวมถึงแรมที่ติดตั้งในการ์ดจอด้วย โดยมีข่าวลือว่าทาง NVIDIA เตรียมปรับลดกำลังการผลิตการ์ดจอ GeForce RTX ห้าสิบ Series ลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบหก เมื่อเทียบกับช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า การปรับลดการผลิตการ์ดจอครั้งนี้นะครับ ไม่ได้มีสาเหตุมาจากยอดขายตกต่ำ แต่เป็นเพราะขาดแคลนชิปหน่วยความจำ ดี แรม ทั้ง ดี ดี อาร์ ห้า จี ดี ดี อาร์ หก ไปจนถึง จี ดี ดี อาร์ เจ็ด เพราะการบูมของวงการ AI ทำให้ความต้องการพุ่งสูงขึ้น อย่าง NVIDIA GeForce RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ช่วงเปิดตัวราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็ หกหมื่น กว่าบาทบวกลบ ซึ่งช่วงแรกๆนะครับ การ resale ก็มีการชาร์จราคาค่อนข้างมาก ที่เห็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สามพัน ถึง สี่พัน ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทบวกลบ และอาจจะมีแนวโน้มสูงถึง ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ หรือทะลุ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แม้ช่วงนี้เงินบาทกลับมาแข็งค่า เกือบจะแข็งที่สุดในรอบ ห้า ปีนะครับ โดยทาง NVIDIA นะครับ อาจจะมีการปรับกลยุทธ์ไปเน้นการผลิต จี พี ยู สำหรับ AI และ Data Center ที่ทำกำไรได้สูงกว่าเหมือนกับกลุ่มผู้ผลิตชิปหน่วยความจำ หรือ แรม และ รอม นะครับ ที่ตอนนี้ก็เน้นไปผลิตเรื่องของ เอช บี เอ็ม หรือว่า High Bandwidth Memory ซึ่งกลุ่มที่เป็นชิปตัวรองและตัวล่าง เริ่มมีการส่งอุปกรณ์ไปผลิตที่จีนเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดตลาดแล้ว และทาง NVIDIA นะครับ ยังมีการพิจารณานำ GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ กลับเข้าสู่สายการผลิตอีกครั้งในช่วงไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งรุ่นนี้นะครับยุติการผลิตไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว และเคยเป็นที่นิยมในตลาดเกม พี ซี เนื่องจากตอบโจทย์ทั้งด้านประสิทธิภาพ การเข้ากันได้กับเกมและปริมาณ วี แรม
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.